ใจละลายแฟนๆ คอมเมนต์สนั่นหลังฐิสาโพสต์ภาพคู่พระเอกร่วมช่องคนนี้ เป็นการประกบคู่กันครั้งแรกเลยค่ะสำหรับยูโรยศวรรธน์และฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมมหิศรในละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย ที่ตอนนี้กำลังออนแอร์ให้ได้รับชมผ่านทางช่องเจ็ดเนื้อเรื่องกำลังสนุกเข้มข้น แถมยังครองเรตติ้งสูง สมเป็นละครเรื่องดังที่รวมนักแสดงตัวท็อปของช่องเลยค่ะ และล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในอินสตาแกรมของฐิสาได้โพสต์ภาพคู่กับคู่จิ้นอย่างยูโร พร้อมแคปชั่นว่าปลายซ่อนเข็ม เอ้ย เข็มซ่อนปลาย หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่มากมาย อาทิ น่ารักมากค่ะ คุณเฉิดคุณบุเรศ เมื่อคืนทานอาหารเกาหลีเกาใจ โอปป้าอนนี่สดใสมากค่ะ คืนนี้รอชมละครค่ะ แฮชแท็กทีมเฉิด พร้อม พลาดมากที่ดู ดูปุ๊บติดปั๊บ งุยงุยงุย มุงมิ้นกันขนาดนี้ เอฟ ซี ขอลงเรือเลยนะคะ คนสวยหล่อเหมาะสมสุดๆเลย ยูทิแคปชั่นนี่ยูรี่คิดให้เปล่าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเจอแบบนี้ติ่งไม่ไหว ใจละลายหมดแล้ว น่ารักเกินปุยมุ้ย คุณเฉิดคุณบุเรน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หรือฐิสายูโรน่า